สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเซลล์กอล์ฟนะครับที่ออมอโตสปอร์ตเพชรบูรณ์นะครับวันนี้นะครับเซลล์กอล์ฟพามาชมนะครับ KLX สองสามศูนย์ นะครับตัวนี้เป็นตัว standard นะครับพร้อมด้วยชุดแต่งนะครับ แล้วก็ที่เห็นนะครับอยู่ต่ำๆตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ตัว S แต่อย่างใดนะครับแต่เป็นตัว KLX สองสามศูนย์นะครับตัว standard นะครับเราก็ได้ทำการโหลด หน้าโหลดหลังให้ลูกค้าแล้วนะครับอ่าความสูงนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบปลายๆนะครับขี่ได้สบายนะครับตัวนี้นะครับลงไปประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับเราก็ได้ทำการแก้ไข จัด ให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูชุดแต่งนะครับว่าคันนี้มีอะไรบ้าง นะครับ อันดับแรกเลยนะครับการ์ดแข้งใต้ท้องนะครับ อ่ะตัวโหลดหลังนะครับ นี่ตัวนี้เปลี่ยนมาใหม่ตัวโหลดหลังตัวนี้นะครับ ท่อนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นท่อท่อท่อแถมนะครับที่เราแถมให้นะครับก็เป็นชุด slip-on ตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับแล้วก็ อ่าสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์นี่ทั้งคันเลยนะครับ อ่า หมายเลขสองสามศูนย์นะครับตาม แบบที่ลูกค้าสั่งนะครับตัวสติกเกอร์เราก็เลือกลายได้ นะครับก็จะติดตัว swing arm ด้วยนะครับสติกเกอร์ทั้งสองข้างเลย นะครับผม อ่าแล้วก็ไล่มาดูถึง ชุดบนนะครับ อ่าชุดบนก็จะมีตัว อ่าการแฮนด์ นะครับการแฮนด์ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับการแฮนด์ มีแฮนด์ด้วยหนึ่งตัว จะเป็นแฮนด์อ้วนนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นงานสำเนานะครับ พร้อมกับตุ๊กตายกสูง นะครับอ่า นี่ครับเดี๋ยวมาดูชุดแฮนด์ นะครับชุดแฮนด์ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าดูรอบๆตัวรถก่อนนะฮะ นี่ครับลายก็ค่อนข้างสวยงาม นะครับ อ่ะคันนี้นะครับ ชุดแต่งนะครับก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท นะครับหนึ่งบาทหนึ่งหมื่นบาทนี่คือได้ชุดแต่งแบบนี้เลย นะครับสวยงามแน่นอนผ่อนเดือนละ สองพัน กว่าบาทนะครับตอนนี้มีโปรส่วนลดให้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่จะออกรถจักรยานยนต์วิบากนะครับ กับคาวาซากิออมโตสปอร์ตเพชรบูรณ์ของเรา นะฮะ อ่ะ นะครับรีวิวก็ประมาณนี้นะครับอยากได้สเปคไหนนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับพวกอ่าโปรโมชั่นนะครับตารางผ่อนนะครับยังไงก็ เราก็มีทีมขายไว้คอยบริการนะครับ อ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวเซลล์กอล์ฟนะครับออมโตสปอร์ตเพชรบูรณ์นะครับก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีตัวสวยๆเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้รับชมกันอีกนะครับไปแล้วครับ